ในเซตนี้มดสั่งเป็นสองแปดเก้าใช่ไหม
อ่าสองแปดเก้าใช่
ซึ่งมันก็จะมีหมูหมักไอติม
หมูหมักไอติมนี่เลยสั่งร้อยเก้าเก้าสองแปดเก้าคือสั่งหมูหมักไอติมได้
อ่า ได้ นี่ไง ขอขิงนิดนึงผู้ชายปิ้งหมูกระทะให้
อื้อหือทั้งชิ้นเลยเหรอ อืมโอ้โห
คุณพัดจำได้ไหมชิ้นไหน
จำได้พัดจำได้พัดย่างเอง
พูดจำว่า จริงเหรออืม
ลองเดาดิอันนี้ไม่มีไม่มีเบื้องหลังไม่มีอะไรแล้วนะ
สวัสดีค่ะพบกับรายการเลาะร้านเด็ดกับมดอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้มดก็อยู่ที่ร้านหมูหมู X หมูกระทะค่ะ ขออนุญาตขิงก่อนนะคะ วันนี้ผู้ชายชวนกินหมูกระทะค่ะ ไม่ใช่นะคะล้อเล่นก็คือว่ารู้จักกับคุณพัฒที่เป็นหุ้นส่วนกับร้านหมูหมู X หมูกระทะอยู่แล้ว คุณพัฒก็เลยชวนว่าเออมดลองมาชิมแบบว่าหมูกระทะหมักไอติมดูไหมมดก็เลยว่าเอ๊ะ ไม่เคยกินมาก่อนเลยนะคะ ของคาวกับของหวานแบบพอเอามาหมักมา mix กันเนี่ยรสชาติมันจะเป็นยังไง วันนี้ก็เลยถือโอกาสมาแล้วก็คุณพัดรออยู่ด้านในแล้ว เดี๋ยวยังไงเข้าไปข้างในกันเลยดีกว่าค่ะ ไปเลย คุณพัดสวัสดีค่ะมดมาแล้ว
อ้าวคุณมด สวัสดีครับเป็นไงบ้าง
สวัสดีค่ะ ก็นี่แหละที่คุณพัดบอกว่าอยากให้มาลองชิมหมูกระทะร้านคุณพัดซึ่งเป็นเมนู signature ที่แบบว่าเอาหมูมาหมักกับไอติม ซึ่งมดก็สงสัยว่าเอ๊ะไม่เคยเห็นเออ
งงใช่ไหม งงใช่ไหมมันคืออะไร
งงอยากรู้ว่ารสชาติมันจะเป็นยังไงก็เลยมาชิมวันนี้
ได้เลย มาเชิญที่โต๊ะเลยจัดเตรียมไว้ให้เรียบร้อยแล้วครับ
ได้เลยเดี๋ยวไปที่โต๊ะกันเลยค่ะ มาค่ะทุกคนถึงเวลาที่จะมาทานหมูกระทะอยู่บนโต๊ะแล้ว แต่ว่าก่อนอื่นขอคุยเรื่องร้านกันก่อนดีกว่า
หิวอ่ะกินเลยไม่ได้หรอไม่ได้ต้องคุย
ไม่ได้อยากรู้ต้องคุยกันก่อนสักนิดนึง
อ่ะได้เลย
อยากรู้ว่าแบบเออมีที่มาที่ไปยังไงร้านหมูหมู X หมูกระทะ
ที่มาที่ไปอ่ะจริงๆมาจากแบรนด์ก่อนแล้วกันนะหมูหมูคือจริงๆเคยทำเป็นแบรนด์ขนมที่ไปในอ่าออกงานครัวคุณต๋อยเป็นขนมทานเล่นอย่างเงี้ยใช่ไม่ได้ออกรายการเขานะออกงานเขา
เออใช่ค่ะ อ่า อ่า ขนมอ๋อขนมทานเล่น อ่า
ใช่คืออ่ามัน
ออกงาน
target ฝรั่ง target นักท่องเที่ยวแล้วช่วงนั้นโควิดแล้วพออ่าเพื่อนเช่าที่ไว้อยู่แล้วเราก็ปล่อยว่างไว้ช่วงโควิดก็เลยอืมมัน location ดีเนาะเรามาเปิดอะไรหน่อยดีกว่าแล้วเราเป็นคนที่แบบว่าจบวิศวะมาทุกอย่างต้องเป๊ะเปิดอะไรดีวะที่เราคุมได้ทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นรสชาติการทำการอะไรอย่างเงี้ยก็เลยมาเป็นหมูหมู
อืม เออ อ่า อืม อืม
X หมูกระทะครับผม
แล้วทีนี้แบบว่าไปไหนก็เจอร้านหมูกระทะ ตรงนู้นก็หมูกระทะตรงเนี้ยเนี่ยข้างๆยังเป็นหมูกระทะเมื่อกี้เกือบจอดผิดแล้วจุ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 เราจะไม่พูดเราจะไม่พูดถึงนะคะ
จุจุ <laughs> ตรงนู้นก็หมูกระทะ
คุณพัดมาเปิดร้านหมูกระทะอย่างเงี้ย
คิดยังไง
เออคิดยังไงเออคิดดีแล้วเหรอ
คิดดีแล้วเหรอ คิดหนักเหมือนกันนะตอนแรก
เออเออ
แต่เราก็เลยต้อง differentiate ตัวเอง เราต้องทำให้ตัวเองมีความแตกต่าง
อ่า อ่า
ใช่ มันก็เลยเป็นที่มาที่ไปของหมูหมักไอติมในวันนี้
หมูหมักไอติมอ่ะมาทีนี้มาถึงเมนู signature ที่มดแบบว่า สงสัยแล้วสงสัยอีก
ตัวนี้ครับหมู
คือตัวนี้
หมักไอติม
อ่ะเดี๋ยวลองชิมดู
เดี๋ยวนี้ดีกว่า
อยากรู้ว่ารสชาติยังไงอ่ะ
จะให้คุณมดลองเอาแบบไม่หมักไอติม
ลอง กับหมักไอติม
นะกับแบบหมักไอติมแล้วลองชิมดูลองดมดูตอนย่างด้วย
อ่ะให้มดลองชิมดูว่าแบบแตกต่างกันยังไงใช่ไหม เอาจริงๆนะไม่ใช่สงสัยแบบเป็นการ make หรือว่าอะไรนะสงสัยจริงๆว่าแบบเอ้ยหมูของคาวกับไอติมไอติมก็ถือว่าเป็นของหวานนะถ้าปกติอะไปกินแบบบุฟเฟ่หรือไปกินหมูกระทะใช่ไหมไอติมคือต้องกินทีหลังเลย แต่เนี้ยเข้ามา mix กันเพิ่งมาเคยเห็นแล้วก็เนี่ยคุณพัดให้มาลองชิมดูว่ามันจะแตกต่างกันไหมซึ่งดูไม่ออกเลยนะคะ
ใช่อันนี้หมักไอติม
คุณผู้ชมว่า
บ้าลองดูดี
ว่าแตกต่างกันยังไง มันดูไม่ออกเลยว่า เอ๊ะอันที่ลงไปนี้อันไหนชิ้นไหนเป็นหมักไอติมหรือว่าชิ้นไหนไม่หมักไอติมมดดูไม่ออกจริงๆค่ะคุณผู้ชมคุณพัดก็จำไม่ได้ถูกไหม
ๆหรือไม่ ลืมแล้วครับ
ลืมแล้วเขาสไลด์หมู
ลืมแล้ว
อันนี้คือชอบเลยคุณ
เราชอบกินยังไง เราก็ให้ลูกค้ากินอย่างนั้น
อืม อ่าเฮ้ยอันนี้ใส่ใจลูกค้ามากเลยนะคะ
ใช่
ก็คือแบบว่า
อ่าคุณมดได้เวลาแล้ว
มาแล้ว
ชิ้นนี้คืออะไรก็ไม่รู้จำไม่ได้ไม่บอก
คืออะไรก็ไม่รู้อ่ะโอเค ชิมแบบไม่จิ้มน้ำจิ้มอะไรเลยนะอืมอุ้ยแต่ว่าสีมันน่ากินนะอือหืออันเนี้ยขนาดไม่จิ้มอ่ะ
มันมีรสชาติของมันเองอยู่แล้วใช่ไหม
เออมันมีรสชาติความหมูแบบหมูสดอ่ะ
ใช่ แล้วมันมันได้ texture หมูอยู่ใช่ไหม
อืม
มันไม่ใช่แบบ
มันไม่ได้แบบอืม
เละแบบเป็นยุ่ยเป็นเจลลี่อะไรอย่างนั้นน่ะใช่
ไม่ได้เละยุ่ยเป็นเจลลี่อะไรเงี้ยมันยังมีความ texture ของหมูอยู่ต้องลองชิมอีกอันก่อนว่าอันไหนอร่อยกว่าเนาะ
อืม อันไหนอร่อยกว่า
ใช่เอาจริงกลิ่นอ่ะ
หอมไหม
มันหอมนะ
ต่างไหม
มันนิดนึงอ่ะมันมีความนิดนึงซึ่ง
อ่า แล้วยิ่งพอพอย่างให้มัน
ความนิดนึงเนี่ยต้องชิมรสชาติก่อนว่านิดนึงนี้ของหมักหรือไม่หมัก
อื้อหือทั้งชิ้นเลยเหรอ อืมโอ้โห
อืมอืมคุณพัดจำได้ไหมชิ้นไหน
จำได้พัดจำได้ผัดย่างเอง
พูดจำว่า จริงเหรออืม
ลองเดาดิอันนี้ไม่มีไม่มีเบื้องหลังไม่มีอะไรเลยแล้วไม่ได้
ไม่แต่เนี้ยเคี้ยวเคี้ยวแล้วแบบมันไม่ใช่แค่รสชาติอ่ะมันเป็นกลิ่น
มันมีความหอมใช
หอมนม หอ่มนมแล้วอันนี้ชัดมากมดขอเดาชิ้นที่สองชิ้นชิ้นใหญ่สุดมันใช่ไหม
ถูกต้องมันคือชิ้นที่หมักนม
แค่ไม่ได้ไม่ได้จิ้มน้ำจิ้มอ่ะยังแบบหอมแล้วก็อร่อยขนาดนี้เลยแล้วแบบน้ำจิ้มของเขานะเป็นน้ำจิ้มที่แบบทำเองสูตรทางร้านด้วย
ใช่แล้วมีมีวิธีการกินด้วยนะไม่ใช่ให้กินแบบว่า
อืม ยังไงคะ
จิ้มจิ้มเฉยๆ คือจริงๆแล้ว signature ของเราเนี่ย
อืม
คือสองตัวนี้แต่เป็นสองตัวนี้ที่ผสมกัน
อ๋อเอ้ยเอาเอามา
ใช่
mix กันเหรอ
ใช่ลองลองลองเทในถ้วยตัวนี้ดู
อันนี้เป็นน้ำจิ้มบาร์บีคิวอันนี้น้ำจิ้มซีฟู้ดมดลองผสมกันดูนะคะคุณผู้ชมอ่าไปเทหมดเลย
ใช่ครับ อันนี้สามชั้นนะครับ
ขอบคุณค่ะ นี่ไง ขอขิงนิดนึงผู้ชายปิ้งหมูกระทะให้ นี่เป็นไงล่ะ
อืมเงาวับ
ขออนุญาตนะคะ อืม สัมผัสได้รสชาติถึงน้ำจิ้มบาร์บีคิวอ่ะกลิ่น
คือตัวบาร์บีคิวอ่ะมันจะหวานนัวใช่ไหม
เข้มข้นอ่ะ หวานนัวใช่ใช่
แล้วตัวสีแดงจะแซ่บมีหอมน้ำมันงาอืมใช่ไหมได้ใช่
อันนี้ แซ่บ หอมน้ำมันงาเออใช่ใช่ใส่น้ำมันงาด้วยใช่ไหมในเซตนี้มดสั่งเป็นสองแปดเก้าใช่ไหม
อ่าสองแปดเก้าใช่
ซึ่งมันก็จะมีหมูหมักไอติม
หมูหมักไอติมนี้เลยสั่งร้อยเก้าเก้าสองแปดเก้าคือสั่งหมูหมักไอติมได้หรือจะไม่เอาไอติมก็ได้นะมันจะมาพร้อมอย่างนี้แล้วก็ชุดผัก
อ่า ได้ เออ อืมก็คือได้เหมือนกันหมดเลยแต่สองแปดเก้าก็คือจะได้
ใช่ ก็จะมีเพิ่มเติม
ยำสามารถเลือกยำได้
อย่างยำกุ้งสดหมูยอยำไก่กรอบตัวนี้ของทอดตัวนี้จะเป็นชุดทอดรวมอันนี้จะสั่งได้ทั้งร้อยเก้าสิบเก้าและสองแปดเก้าแต่สองแปดเก้าจะสั่งแยกเลยเลยอยากกินไก่กรอบเฉยๆสั่งได้อยากกินปูอัดเฉยๆสั่งได้ใช่แล้วก็สันคอหม่าล่าเนยสดนี่เป็นเมนู signature อีกอันของเรา
อืม อ๋อ request ได้สั่งได้ อ๋อ สองแปดเก้า อ่า อ่า ซึ่ง signature อีกอันนี้ก็คือสันคอหม่าล่า
ใช่ ต้องมีราดเนย
ต้องมีราดเนยด้วย
อ่ะเอาอุปกรณ์มาเอาปืนมา
ค่ะ ก็คือ burn ใน
ใช่คือ
จานนี้ได้เลย
ลูกค้าก็จะอ่าเราจะมาเสิร์ฟปุ๊บแล้วเราก็จะ burn ให้ลูกค้าดูข้างข้างๆโต๊ะเสร็จแล้วเราก็จะ
อ่า
ให้มันร้อนเราราดเข้าไปใช
อ่าปื๊บไปโอ้โห
่
มันมีความแบบ
สันคอหมูหม่าล่าเนยสด
อย่างนี้ สันคอหมูหมาล่าเนยสดนี่
ใช่ครับ กุ้งก็เหมือนกันเราจะราดเหมือนกันใช่
ใช่ไหมแล้วก็
แล้วก็คลุกๆบางคนนะบางทีสั่งสองแปดเก้ามากินแต่หม่าล่าเนยสดอันนี้คือแบบหลายๆคนก็เป็นเมนูโปรดปรานของเขาเหมือนกันย่างไปเยอะๆเนี่ยไอ้น้ำซอสหม่าล่ามันก็จะ
ผูกลิ้นหอม อืม จริง ที่มาข้างๆน้ำซุป
ใช่มันก็จะลงไปในซุป กลายเป็นหมูกระทะหม่าล่า
คนต้องมาลองชิมแล้วแหละทุกคนคือมดลองชิมเมนูแต่ละเมนูอ่ะคือแต่ละเมนูอ่ะเขามีกิมมิคในการกินด้วยซึ่งมันน่าสนใจมาก
ใช่ ดี ไอวาย เยอะมาก
เออแบบความ ดี ไอ วาย ด้วยอะไรด้วยแล้วก็รสชาติแต่ละเมนูก็คือแบบอร่อยอันนี้คือแบบพูดจากใจเลยว่าอร่อยแล้วแบบมันแตกต่างจากที่อื่น
อยากให้ทุกคนลองมาชิมจริงๆ
ใช่อยากให้ลองมาชิมเดี๋ยวยังไงให้คุณพัดฝากร้านทีหนึ่ง
ฝากร้านนะครับ
ฝากร้านเลย
ร้านอ่าหมูหมู X หมูกระทะนะครับอยู่โชคชัยสี่เยื้องๆวัดลาดพร้าวยังไงก็แวะมาชิมกันได้นะเมนูหลากหลายสร้างสรรค์ทุกเมนูเลยจริงๆอยากให้ทุกคนลองมาชิม
อืม วันนี้ต้องขอบคุณคุณพัดมากเลยที่แบบว่า
เลย ขอบคุณมากครับผม
มาจอยมาคุยแบบว่าเออแบบ พูดคุยกันแบบได้เป็นเป็นอรรถรสในการกินด้วยมานะคะหมูหมู X หมูกระทะค่ะทุกคนวันนี้มดก็จะมีผลิตภัณฑ์เสริมอาหารมาแนะนำนะคะกับนี่เลยอัลลัวบิวตี้ดริงค์ค่ะตัวนี้นะคะมดทานอยู่แล้ว ทานประจำดื่มประจำเลยนี่จนแบบว่าเหลือไม่กี่ซองแล้วนะต้องซื้อเพิ่มแล้วนะตอนนี้แค่ฉีกซองค่ะแล้วก็เทลงในแก้วเลยแก้วนี้น้ำนี้ก็คือแบบว่าสามารถดื่มน้ำเย็นก็ได้น้ำอุณหภูมิห้องก็ได้นะคะ ไปทำงานตากดงตากแดดนั่นนี่ใช่ไหมแล้วแบบผิวหงผิวแห้งอยู่ห้องแอร์แล้วผิวแห้งคือตัวนี้เอาอยู่ค่ะ เพราะว่าทำให้ผิวเราชุ่มชื่น เดี๋ยวดื่มให้ดูเลย รสชาติหวานทานง่ายด้วยนะ ที่สำคัญไม่มีน้ำตาลด้วย ถ้าสนใจนะคะ สั่งซื้อสินค้าได้ที่ คิว อาร์ Code ที่อยู่หน้าจอได้เลยค่ะ คุณผู้ชมคะเลาะร้านเด็ดก็หมดเวลาลงแล้ว เทปหน้ามดไปเลาะที่ร้านไหน อย่าลืมติดตามกันนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องเที่ยวกันป่ะ Official ด้วยนะคะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย